สวัสดีครับ มาพบกันกับหนุ่มน้อยปฏิทินบ้านนาคือเก่าละครับ ครับวันนี้หนุ่มน้อยพาพี่พาน้องมาเมืองอันนี้ นี่พี่น้องเห็นยังมานี่ บักมี่ครับผม บักมี่ ต้นอยู่ข้างบ้านของหนุ่มน้อยเนาะครับ กำลังติดลูกครับพี่น้อง บักมี่ครับ หรือขนุนครับผม บักมี่ครับผม นี่ครับ เพิ่นกำลังติดลูกเนาะครับเนาะ หนุ่มน้อย อันก็เลยพาพี่พาน้องมาเมืองครับผม มาถ่ายให้พี่ให้น้องเมืองครับ บักมี่ครับ ก็บ่ฮู้ว่าเป็นพันธุ์หยังเนาะครับ เอาเมล็ดเพิ่นมาปลูกครับ กินแล้วก็เลยเอาเมล็ดเพิ่นมาปลูกเนาะครับ เพิ่นติดลูก กำลังติดลูกพี่น้อง อยู่ข้างบนอีกสองหน่วยครับพี่น้อง ข้างบนสองหน่วย นี่พี่น้อง พี่น้องเบิ่งเด้อนี่พี่น้อง เห็นหยังบ่ครับ นอนมาเลยพี่น้อง นี่ ลูกนี่นอนมาเลยพี่น้องหนุ่มน้อยเอา เศษ อิฐแตกเนาะครับ เศษปูนแตก มารองเพิ่นไว้ครับ ย้านเพิ่น ถูกขี้ดินแล้วเพิ่นจะเน่าเนาะครับ หนุ่มน้อยก็เลยเอาเศษปูนแตกมารองเพิ่นไว้พี่น้อง ลูกนี้คือกันพี่น้อง กำลังใหญ่ โอ้ย เป็นอยู่ติดดินเลยพี่น้อง แบบนอนมาเลย สมชื่อว่าขนุนพี่น้อง สุดยอด ขนุนของแท้ครับผม เพิ่นว่าปลูกขนุนต้องปลูกไว้หลังบ้านครับ จะได้หนุน บ้านหนุนเรือนหนุนซานเราไว้เนาะ หนุนเงินหนุนทองไว้บ่ให้ไหลไปครับ นี่อีกลูกพี่น้อง อยู่ตรงนี้มีสามลูกครับพี่น้อง หนึ่ง สอง สาม สามลูก ตัวนี้หนึ่ง สอง สองลูก นี่อีกหน่วยหนึ่งพี่น้อง อยู่ข้างบนเลย ข้างบนนี่กำลังใหญ่กันครับผม กำลังใหญ่ครับ ขนุนต้นนี้เพิ่นเป็นมาหลายปีแล้วพี่น้อง ต้นเพิ่นก็บ่ใหญ่ปานใด เบิ่งพี่น้อง เอะโตด้วงโตหนอนเนาะครับ เพิ่นมีบ้งมีหนอนมาเจาะนะครับ มากวด ต้นเพิ่นครับ นี่ครับ แต่ว่าเพิ่นยังบ่ทันตายนะครับ <laughs> ยังติดลูกให้เรากินอยู่ครับผม นี่ ครับ ขนุนครับขนุน เดี๋ยวหนุ่มน้อยมีอีกต้นหนึ่งครับ อยู่ข้างหลัง เดี๋ยวหนุ่มน้อยสิพาไปเบิ่งครับพี่น้อง ต้นนั้น ต้นนี้ว่าดกแล้ว เจอต้นนั้น โอ้ย ต้องใช้คำว่า โคตรดกเลย สุดยอดกว่านี้ครับ เดี๋ยวตามไปเบิ่งกับหนุ่มน้อยครับ ครับ เดินมาข้างหลังทางคอกงัวเนาะครับ นี่ก็คือเป็นคอกงัวครับ คอกงัวของ ของอยู่ที่บ้านของหนุ่มน้อยครับ คอกวัวครับ หนุ่มน้อยเลี้ยงงัวเนาะครับ โน่นคอกหนึ่งพี่น้อง ล็อก นี่อีกล็อกหนึ่ง นี่อีกล็อกหนึ่ง แล้วก็มาตรง ตรงนี้อีกคอกหนึ่ง คอกงัวพี่น้อง คอกงัวอันที่บ้านของหนุ่มน้อย พ่อเพิ่นเฮ็ดว่าแม่นอยู่ฟาร์มพี่น้อง พ่อเพิ่นเฮ็ดบ่แม่นอยู่ฟาร์มคอกงัว <laughs> ส่ำเรือนหลังหนึ่งพู้นเดะพี่น้องนี่ คอกงัวนี่ บริเวณรอบรอบนี่ พ่อเพิ่นปลูกเพิ่นสร้างขึ้นนี่ ส่ำเรือนหลังหนึ่งพู้นเดะพี่น้องนี่ ใช้งบไปก็หลายบาทอยู่พี่น้อง นี่ นี่คือสิ่งที่หนุ่มน้อยสิพาพี่พาน้องมาเบิ่ง ขนุนครับ บักมี่ครับผม โอ้ย หนุ่มน้อยต้องใช้คำว่า โคตรดกนะครับ เบิ่งเอาพี่น้อง โอ้ย นี่ก็จะถึงพื้นแล้วพี่น้อง แต่ว่าดีนะ มี มีอิฐครับพี่น้อง มีอิฐบล็อกเนาะครับ ถ้า ถ้าเพิ่นลงมาอีกสักพักน่าจะมาพอดีกับอิฐเนาะครับ โอ้ย เบิ่งพี่น้อง แซงเดียวพี่น้อง พัวเดียวพี่น้อง เพิ่นดกดก ครับ แต่ว่าหนุ่มน้อยจะตัดออกอยู่ครับพี่น้อง เดี๋ยวพอเพิ่นโตสักพัก ประมาณหนึ่งเนาะครับ หนุ่มน้อยจะตัดออก เอาไปซุปพี่น้อง เอาไปต้มซุป เมนูซุปหมักมี่ ผู้ใดเคยกินแหน่ครับ ซุปบักมี่ครับ ไผรู้จัก ไผเคยกินแหน่ครับ ซุปบักมี่ ของแซ่บเด้อครับ ซุปบักมี่ ผู้ใดเคยกินแหน่ครับ ซุปบักมี่ นี่ครับ ลูกนี้กำลังสวย นี่ กำลังโตพี่น้อง กำลังสวยเลยครับ แซงนี่ แซงนี่ โอ้ สี่ลูกพี่น้อง แต่ว่าหนุ่มน้อยก็คงจะเก็บไว้แค่ลูกใหญ่เนาะครับ เดี๋ยวลูกเล็กนี่หนุ่มน้อยจะตัดออกนะครับ เพื่อที่จะให้เพิ่นเติบโตได้เต็มที่ได้สมบูรณ์เนาะครับ หนุ่มน้อยจะตัดออกอยู่ครับพี่น้อง เบิ่ง เบิ่งแซงนี่พี่น้อง เพิ่นเป็นแดงๆบ่รู้ว่าถูกหยังนะครับ หรือว่ามีแมลงมีหนอนมาเจาะ แซงนี่ก็สามหน่วยพี่น้อง สามหน่วย สามหน่วย แซงนี่อีกพี่น้อง กำลังใหญ่ครับผม กำลังโตเลยครับ นี่ก็สามพี่น้อง โอ้ย โคตรดก มองขึ้นไปข้างบนพี่น้อง มองขึ้นไป เนี่ยพี่น้อง อยู่บนหลังคาพี่น้อง อยู่บนหลังคา อีกสองลูกพี่น้อง โอ้ย แบบดกเลยครับ สุดยอดขนุนครับพี่น้อง บึกมี่ครับ บึกมี่ บึกมี่ต้นนี่ น้ำหนักเพิ่นนี่ ลูกเพิ่นใหญ่ น้ำหนักนี่ ลูกละสิบสอง สิบสามกิโลกรัมได้นะครับ หนักถึงสิบสอง สิบสามกิโลนะครับ เวลาเพิ่น เพิ่นสุกนะครับ ของปีที่แล้วหนุ่มน้อยลองเอาไปชั่งเบิ่งนะครับ บางลูกก็สิบสอง บางลูกก็สิบสามกิโลพี่น้อง ได้อุ้มไปครับผม เพิ่นสุกเพิ่นก็หวานอยู่นะครับ หวาน เนื้อเพิ่นดีครับ เนื้อหวานครับผม ถ้าถามว่าพันธุ์หยัง หนุ่มน้อยบ่จักชื่อพันธุ์เพิ่นเนาะครับ เพราะว่า ซื้อมากิน ได้เนื้อเพิ่นมากินเนาะครับ มีเมล็ดก็เอาเมล็ดมา มาปลูกพี่น้อง มาฝังไว้มันเกิด เป็นต้นขึ้นมาติดลูกให้กิน ถามว่าพันธุ์หยัง บ่รู้ครับ <laughs> นี่ก็เป็นตอเก่าของเพิ่นนะครับ ตอเก่าที่พ่อเพิ่นตัดออกไปแล้วครับต้นหนึ่งครับ แต่ก่อนมันจะมีสองต้นขึ้นคู่กัน พ่อเพิ่นตัดออกต้นหนึ่ง เพราะว่ามันใกล้คอกงัวเนาะครับ แล้วก็ใกล้ห้องน้ำ พ่อเพิ่นก็เลยตัดออกเหลือไว้ต้นหนึ่ง นี่กำลังงามพี่น้องเบิ่ง โอ้ย ผิวสวยมาก นี่ครับ เดี๋ยวโตสักพักหนุ่มน้อยก็จะตัดเพิ่นออกเนาะครับ หน่วยเพิ่นใหญ่พอต้มซุปได้ก็จะตัดเพิ่นออกไปต้มซุปนำเป็นบางส่วนเนาะครับ เพราะว่าถ้าปล่อยเพิ่นไว้แบบนี้คือเพิ่นจะบ่ใหญ่นะครับ จะบ่ได้น้ำหนัก จะบ่ได้เนื้อที่ดีครับ เพราะว่าเพิ่นแย่งอาหารกันเนาะครับ แต่ว่ารอให้โตสักพัก พอต้มซุปได้สิเอาไปต้มซุปพี่น้อง ซุปบักมี่นี่กำลังใหญ่พี่น้อง เบิ่ง เอ้ย เห็นดกๆจั่งซี้ หนุ่มน้อยคิดในใจ อยากเปลี่ยนบักมี่เป็นบักทุเรียนเด้ <laughs> หนุ่มน้อยอยากเปลี่ยนต้นบักมี่เป็นบักทุเรียนล่ะพี่น้อง เห็นดกดกจั่งซี้ มีจักต้นอยู่บ้านก็คือจะดีเดะเนาะครับ ถ้าเป็นบักทุเรียนนี่ โอ้ย สุดยอดเลยล่ะ <laughs> แต่ว่าเป็นบักมี่ก็ดีคือกันล่ะครับ มีบักมี่เราก็กินบักมี่เนาะ นี่ครับ บ่แม่นเด้อดกปานนี้ ผู้ใดว่าแม่ใหญ่ศรีบ่มักบักมี่ บ่แม่นเด้อครับ นี่เรือนแม่ใหญ่ศรีนี่ บักมี่ดกปานนี้เลาสิบ่มักบักมี่ได้จั่งใด <laughs> ไผว่าแม่ใหญ่ศรีบ่มักบักมี่บ่แม่นเด้อบ่แม่นเด้อ เนี่ย บักมี่ทั้งนั้นเลยแซงนี่สิเป็นสิบเนี่ย เออ มีแต่บักมี่สุดยอดเลยนี่ เนี่ยเบิ่งใกล้ๆเลย มีแต่ลูกสวยๆทั้งนั้นเลยกำลังโต ขนุน สุดยอดเลยเนี่ย เป็นผลไม้ที่ทุกบ้าน แทบจะมีทุกบ้านล่ะครับ หลายหลายบ้านปลูกไว้เนาะครับ ไปถ้ากินครับ ขนุน แต่ว่าต้นนี้จะเนื้อเพิ่นจะหวานครับพี่น้องหวาน ลูกเพิ่นใหญ่หวาน ทรงสวยครับ บักมี่ครับบักมี่ เด็ดออก มันเน่า ลูกน้อยเพิ่นเนาะครับ เพิ่นบ่แม่นลูกที่เราจะกินเนื้อได้ครับ ลูกพวกนี้ เนี่ย เอาไปตำพี่น้อง ตำส้มครับ ตำส้มใส่บักทันครับ ตำส้มใส่บักทันส้มส้มเปรี้ยวๆแซ่บพี่น้อง ไปตำส้มกินได้นะครับ ฝานจิ้มเกลือจิ้มแจ่วได้พี่น้อง แซ่บครับผม สุดยอด บักมี่ครับผม สุดยอดเลยครับ บักมี่บ้านหนุ่มน้อย ต้องใช้คำว่าโคตรดกเลยพี่น้อง ดกมาก ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ